สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่จุดพักรถที่เขาค้อนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆไปตั้งแคมป์ที่ไร่มอลลี่วิวที่ทุ่งกังหันลมเขาค้อค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปที่ไร่มอลลี่นะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆชมจุดชมวิวที่เขาค้อนะคะ ตรงนี้นะคะคือจุดชมวิวของเขาค้อนะคะ ด้านล่างที่เราเห็นก็คืออ่างเก็บน้ำนะคะ
ง่ายภูทับเบิกสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะมากางเต็นท์ตรงนี้นะคะอ่าเพื่อนๆขับรถเข้าไปด้านในนะคะ แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ ว่ามากางเต็นท์นะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะปล่อยให้เราขับรถเข้าไปด้านในค่ะ
เพื่อนๆคะตรงจุดนี้นะคะ เราเห็นกังหันลมใกล้ๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ ว่ามากางเต็นท์นะคะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะไปกางเต็นท์ค่ะ
พี่ไปกางเต็นท์นะครับ ไร่มอลลี่วิว
จากที่เราแจ้งเจ้าหน้าที่เมื่อสักครู่แล้วนะคะ เราก็ขับรถเข้ามาด้านในเลยนะคะ ขับตรงไปเรื่อยๆนะคะ อีกประมาณ แปดร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ เราก็จะถึงไร่มอลลี่วิวนะคะ
ค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจอยากจะมาชมทุ่งกังหันลมที่นี่นะคะ เพื่อนๆก็จอดรถที่ด้านหน้าทางเข้าเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็ซื้อตั๋วแล้วก็ขึ้นรถรางนะคะ จะมีรถรางนำเที่ยวนะคะ
เข้าทางนี้เลยนะคะเพื่อนๆ บ้านสองหนาวนะคะ
ว่าเหมาไหม
ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะไร่มอลลี่วิวนะคะ นี่วิวที่เห็นเลยก็คือเป็นวิวของทุ่งกังหันลมนะคะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมาตั้งแคมป์ที่นี่นะคะ ขับรถแล้วก็เลี้ยวเข้ามาด้านในสุดเลยนะคะ ก่อนเลี้ยวเข้ามานะคะ แจ้งเจ้าหน้าที่ด้านหน้าก่อนนะคะ เพราะว่าอ่ามันจะเป็นจุดที่ขึ้นลงรถรางเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะสับสนนะคะ
หลับตรงนี้นะคะเพื่อนๆก่อนห้าโมงเย็นนะคะ จะมีรถรางนะคะ พานักท่องเที่ยวนะคะ เข้ามาชมดอกไม้แล้วก็ทุ่งกังหันลมนะคะ เราต้องรอหลังห้าโมงเย็นนะคะ แล้วก็เลือกจุดกางเต็นท์ได้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะตั้งแคมป์กันตรงนี้นะคะ อีกประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ก็จะห้าโมงเย็นนะคะ เดี๋ยวเรารอห้าโมงเย็นก่อนนะคะ แล้วเราจะเริ่มตั้งแคมป์กันตรงนี้นะคะ สำหรับสาวๆคนไหนนะคะ ที่ชื่นชอบดอกไม้นะคะ ที่นี่นะคะ มีแปลงดอกไม้ให้เราได้ถ่ายรูปด้วยนะคะ
โอเคค่ะเพื่อนๆคะเดี๋ยวเราจะเริ่มกาง tarp กันแล้วนะคะ ที่นี่นะคะเราจะนอนกันในรถนะคะ เพราะว่าที่นี่ลมค่อนข้างแรงนะคะ เราไม่ได้กางเต็นท์นะคะ ส่วน tarp ที่เรากางนะคะ เพื่อนๆเราจะกางกาง tarp ในรูปแบบใหม่นะคะ ยังไงเพื่อนๆลองดูนะคะว่าเราจะกางเต็นท์เราจะกาง tarp ในรูปแบบไหนนะคะ เพื่อนๆคะตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ตัว tarp ของเรานะคะ เราหันหลังให้กับลมนะคะ หลังจากที่กาง tarp เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็จะทยอยเอาอุปกรณ์เอาโต๊ะเอาเก้าอี้มาวางนะคะ ตอนนี้ก็เป็นกล่องเครื่องมืออุปกรณ์เต็นท์กับเครื่องครัวของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะหยิบมาวางไว้ในเต็นท์นะคะ เพราะว่าเราจะต้องเคลียร์รถให้โล่งนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะนอนกันในรถนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราเอาอุปกรณ์ที่จำเป็นนะคะ ออกมาวางใน tarp แล้วเรียบร้อยนะคะ รูปแบบของการกาง tarp แบบนี้นะคะ เรียกว่า Manta Fly นะคะ แล้วก็ขนาด flysheet ที่เราใช้อยู่ที่ สามจุดห้าคูณสี่ เมตรนะคะ
เรากางเต็นท์เสร็จเย็นนะคะก็ เมนูสุดฮิตนะคะมาม่าค่ะ หลังจากที่เราทานข้าวกันแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมานั่งจิบไวน์กันค่ะ อันนี้เป็นไวน์ลูกหม่อนนะคะ ซื้อจากที่นี่เลยนะคะ อันนี้คือแก้วไวน์สไตล์แคมป์ค่ะ จริงๆติดใจไวน์ตัวนี้นะคะ ตอนที่เราไปแคมปิ้งที่สันปะเกียนะคะ เคยซื้อขวดเล็กทานค่ะ ตอนนั้นรู้สึกว่ามันอร่อยมากค่ะ รอบนี้ก็เลย มาที่นี่แล้วก็เห็นว่าที่นี่มีขายนะคะ ก็เลยลองซื้อชิมดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อนๆคะตอนนี้ก็ใกล้ๆจะสี่ทุ่มแล้วนะคะ ยังไงก็ขอตัวไปนอนแล้วนะคะ พรุ่งนี้เช้าเจอกันอีกรอบหนึ่งนะคะ Good night ค่ะ บ๊ายบาย
Good morning ค่ะเพื่อนๆเช้าแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศของไร่มอลลี่วิวตอนเช้ากันนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ลมเย็นสบายมากๆเลยค่ะ หลังจากชมบรรยากาศเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็มานั่งทำกาแฟกินกันนะคะ หลังจากนี้นะคะก็จะพาเจ้าแคมปิ้งนะคะ ไปวิ่งเล่นนะคะ
โอ้ยวิ่งวิ่ง หนีอะไร วิ่งหูตั้งมาเลยนะ
เนื่องจากเช้าวันนี้นะคะเป็นเช้าของวันหยุดนะคะก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะนั่งรถรางนะคะเข้ามาชมทุ่งดอกไม้แล้วก็ทุ่งกังหันลมนะคะเราก็เลยต้องเก็บของเร็วนิดนึงนะคะจะได้ไม่เกะกะ นักท่องเที่ยวที่เข้ามาชมสวนนะคะ
เดี๋ยวก่อนกลับนะคะ ขอกินไอติมกันก่อนนะคะไผ่ทอง
อื้อหือ
เพื่อนๆคะสำหรับ อี พี นี้นะคะที่ไร่มอลลี่วิวนะคะเขาค้อนะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ